อุ้ย
อุ้ยลอยดูดูดูดาวเลย
อุ้ย ถือว่า
ป้า
ว้าวตัวใหญ่ดิ
ตัวนี้ไง แรกในชีวิตที่ว่าใส่เบ็ดเอี่ยนแล้วได้หลายที่สุด พี่น้องเปลี่ยนแผนใหม่ทบิดน่ะใส่อยู่หน้าลุงแล้วบัดทีนี้น่ะมันมันบ่ถืออิหยังก็เลยย้ายเบ็ดมาใส่อยู่น้องพอเฒ่าเฮาใส่เบ็ดเอี่ยนกับเบ็ดป่าคือเก่าเนาะ คือมั่นใจอยู่พี่หลายกว่าใส่ไปเลยน่หันมันบ่มีหยังกินมันเงียบอะนะ ก็เลยหื้อเบ็ดมาเด้เนี่ยใส่กลางคืนเลย กระเทือนได้ใส่เลยเพราะว่าขี้กระเดือนมันบ่หลอน บ่กินถึงขนาดขี้กระเดือนบ่หลอนเลยเด้ เลยมาใส่ในน้องบอกจอก บ่มีเอี่ยน กับปลาเขามันมาปล่อยแล้วนะ
แมว แมว
แมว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 
อืมเขาเน็ตยัง เอฟ ซี สีร้อนเลยครับอีกยินเสียงแมวเลย
อุ้ยเป็นตาแพงดิไปแมวเขาได้
ไม่ใช่ แมวแล้วลูกโอ้ยน่าสงสารดิ
แมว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 งามมาเลย
แมว
มันมาหามากิน
แมวกินยังลูก แมว
ขี้อ่อนเนาะ
แมว
เรียกร้องความสนใจได้
อยากกินอาหารเนาะ อืม
ถ้าเป็นแมวคืออะไร
แมวบักเตะ
แมวต้น
แมวบักเตะ
เตะ
แมว
เหี่ยวเจ้าของเขาเอามาถิ่มในป่าแล้วจ้ะ นั่นบอกมันสเปรย์ละบัดนะ พี่น้องเดี๋ยวที่ใส่เบ็ดก่อนเนาะ อ้าตัวนี้ขี้กระเดือนยาวเถอะ
ถ่าย เอฟ ซี มันก็เต้นะ แมวน้อยแมว แมว อืมใส่ผิดอะไร
ตัวบักใหญ่เลย มันจะเอาอยู่ เอาแม่นมอมมอม มอมมอม มอมมอมมันก็ตัวใหญ่แต่ปลานะ ปลาเค็งใหญ่
อืม มันก็หูนะมันกินในปากมันก็มีบักยาวๆนี่ ในปากมันบักยาวๆนี่
พี่น้องมันพาเรากินเบ็ดจะเอามากวนมันก่อน
เออ เออวันเก่าได้ไปแล้ว
ความหวังของเฮามื้อนี้คือสิประสบความสำเร็จอยู่ปลาตัวใหญ่ ไป ปลาตัวใหญ่สะวัน โอ้ยสิตกน้องเลยไป คืออิหยังกิน
อืม ใจดี
เดี๋ยวสิดึงเบิ่งพี่น้อง ว้าย ได้เย็นแล้ว
อ้าวอะไรล่ะทุกคน
อ่า คือกินไวแท้ใส่บ่ฮอดสิบนาที
ติดติดเลย
ปาดเอียน
มันก็ถึง
เอียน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  เอียนหลายเนาะ อ่าคันมันได้กินแล้วแล้วมันปลดบ่ได้พี่น้องเลย อุ้ยอันยังเอียน จงมาใส่เบ็ดเอียนดิอุ้ยอันยังเด้ <laughs> คนไหนมาได้คนเด้
หยันงู
มันเล็กคืองูนี่ เอาเนาะ
เอาละ
ปลดบ่ได้พี่น้องเลยไปแต่เลยได้เอียนตัวหนึ่ง <laughs> เออมันก็นิ่งได้บอกกินนะเอาเบ็ดมาใส่อีก ไป <laughs> มาทีนี้ ไม่หนีเลย
อันนี้มีเลย
หนีดิ เป็ดไม่หนีนี่
นี่นั่นนี่แล้ว
นี่เด้อจ้ะ อุ้ยยังกินอีกอันนี้ ว้าวโอ้
เอ้า อ่าสมอง
สามารถมาหอยใส่พี่น้อง
เลยอุ้ยบ่อยากเชื่อเด้ก็ถือไว้แท้
เอ้า คือกินไวแท้ใส่หอบ่หอสิบนาทีเดี๋ยวเอียนสองโต เนี่ยลูกสำเดียวกันเลย พี่น้อง
อื
มัน
ม
สลัดตกใจดิ ผักตัวนี้อยากใหญ่กว่าเลยนี่ มันคือกินไวแท้บ่
หักน้องบ่เฒ่าน่ะเอียนหลายเนาะ
เอียนลายเลยพี่น้อง
ใส่ทีเดียวยังได้ตัวบักใหญ่เนาะ
ว้า
ใส่
สองตัวไปไปยามต่ออีก
ว้า ไวเลยทุกคนใส่ไฟบ่เฮิงก็ได้นะ
มันสิบนาทีนี่แหละ อันนี้เด้
นี่เด้ บ่มี
โอ้ท่านนั้นมียังกิน ป้าแถวนั้นนะโหดอีดีเอาไปใส่วางนั้นก่อนบ่อนถือเอียน พี่น้องตัวนี้ยังบ่ทันได้มีหยังกิน บ่อนนั่นน่ะปลาเค็งใหญ่เฝ้า บ่อนนี้เอียนเออใส่ตามคันพายนี่เนาะ
บ่ต้องขกเนาะ
บ่ต้อง บ่ต้องอันนี้ใส่อันนั้น ใส่นั่นนี่ ใส่ต่ำๆหัวมันนะพี่น้องลากที่ดินเลยเอียนมันสิกินแบบลอยคือปลาดุกเลยลอยตามอ่าที่ดิน แต่ว่าคันปลาเข็งกับปลาขอเนี่ยใส่แนวตั้งไปพี่น้องบอกไว้แล้วก็เลยมาบอกพี่น้องต่ออีกต้องย่างน้ำหลังกันเลยค่ะบ่เห็นหูกันเลย พี่น้องน้ำมันคือขุ่นตัวนี้คันซ้ายมันดึงไปทางขางหลักสงสัยเลยเด้ สงสัยว่ามันถือยังเอี่ยนมาจาก
อ้า
อุ้ยได้อีกแล้ว
ย
ตัวที่สามพี่น้องใส่เดียวกันเลย
ใส่
เอาเลยคือหมานแต่บอก
อืม
ปอ <laughs> สามตัวไม่อยากกินเสื้อ ตัวไหนสองตัวอยู่คันพายผู้
เออ
ถือง่ายดีเนาะคันผู้ใดอยากกินเอียนมาใส่เอาอีพ่อแล้วหมักกิน
ใส่เดียวกันเลยเนาะ
อันเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันเลย พี่น้องได้สามตัวแล้วเลยนี่ <laughs> คือหมานแต่บอกสาวใส่เบ็ดเอียน นี่มายามต่ออีก ถ้ามันดึงไปทางข้างเลย แม่นโลดถ้ามันดึงไป
นี่อัน
อันนี้ยังอัน อันนี้อันนี้มันโมต่ำ ป๊าดเอียนจะมาหลายแต่พี่น้อง
ย่างไปบ่ได้เฮิงบ่ได้เนาะกำลังพยายามเท่านะ
บ่หอดหานาทีซ้ำนะ
มา
ใส่ไว้กันมันบ่หอดสิบนาทีซ้ำ
เรียกปลาเค็งค่ะนะบอลปลาเค็งค่ะนะ
เป็นบนปลาเข็งเด้
ว่าจัก
แต่ปลาน้ำเด้ เข็งยาม
ปลาเค็งตัวใหญ่ๆเนาะ
เข็งใหญ่ไปแล้ว
โอ้ยของ
หลอนแล้ว
หลอนโอ้ย บ่มีน้ำตามซะ
มันไม่น่าตามจ้ะ เดี๋ยวไปเอาขี้กระเดือนแถวน้ำมันก่อน อันนี้ใส่ไว้นี่ก่อน
บ่ยามไปเลยบ่ยามไปเลยก็ได้
เก็บไว้ก่อน ยามไปเลยก็ได้ขั้นถือหลายผัด ไว้นี่ก่อน เอาไปก่อน เอียนคือหมานเด้อพี่น้อง
มันคืองอไปนะเบิ่งดู
อันนี้มีขี้กระเดือนเอาตัวนี้เนาะ เอาน้ำตัวนี้ก่อนบ่
อืมได้ยาวอยู่
บ่มี ขี้กระเดือนหน่อย เอาไว้พี่ มา คือมาหากินง่ายแท้พี่น้อง อันนี้มีหยังอยู่บ่
คือเห็ดสะแงงพุ่นนะ บ่บ่ได้ถือ
บ่ถือหยังไป บ่นี้บ่ได้ใส่ มันเถื่อใส่บ่นี้ถือก็จะ
ใส่วัน ตะถึกเนาะตะถึกเอียน
เอียนหลายนี่เนาะ สลัดก็ดีใจอยู่ได้แต่ว่าย้าน ย้านตัวเอียนคือคือคืองูนี่ พี่น้อง อิหยังคือคือหมานแต่บ่หรือว่าเอียนมันกินไวบ่ ลัดใส่ประมาณสิบนาทีนี่แหละกลับมายาม ตัวนี้แฮ่งห้านาทีหนึ่งกินแล้วเอียนน่ะหลายอีหลีในหนองพ่อเฒ่าเรานี่อยู่หนองกกดอกจอกถึงยี่แต่ไปใส่อยู่หนองลุงก็เลยย้ายมาใส่อยู่พี่เพราะว่าบ่ได้โห ผลงาน <laughs> ได้ง่ายอีหลีผู้ใดมักกินเอียนน่ะมาใส่เอาโลดพี่น้องแต่ว่าเอียนนั่นน่ะสิเป็น ลูกเดียวกันแม่เดียวกันเนาะนี่ใส่เดียวกันเลยซ้ำกันคักอีหลี เอียนในนี้มันแพร่หลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า หนองมันรกเอียนมักอยู่เอียนกับปลาดุกเนาะ ปลาเข็งปลาข่อกันน่ะสิมีอยู่บ่จักลัดบ่รู้แต่ว่าปลาเข็งนี่เห็นตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยจั่งสิไปยามอีก บ่รู้ว่าสิได้หยังเนาะ ไปเดี๋ยวเอาเอียนไปไว้ก่อน ได้หลายแรง <laughs> ย้านเด้อสลัดมันจะคืองูนี่ พี่น้อง <laughs> บางใดนี่นะเมื่อกินข้าวเดี๋ยวเราสิมายามเบ็ดเนาะใส่เบ็ดปลาไว้มาที่นี่น่ะบ่ก็ก็ใส่เฮาก็ใส่จักอยู่ใส่เบ็ดบ่ก็แต่ว่าเฮาสิยามเนาะเพราะว่าเบ็ดมันหลายหลัง เขาใส่อยู่ไสบ่
ใส่เบิดบ่
บ่บ่เบิดแต่ว่าหลายหลังเติบ แต่ว่าเบ็ดเอื้อยอยู่คันท้ายน่ะถือเอี่ยนสามตัวแล้วเลยตะลอยมาแล้วพี่น้อง
ไปเบิ่งเฮาก่อนบ่
ฮะ ไปเบิ่งของเฮาก่อนเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าเขาใส่หยังใส่เบ็ดกัน
อันนั้นมัน
ที่ได้ล่ะเนาะ
ใส่อ้อมน้อง
อันนั้นมันอันนั้นมันแม่คือเก่า อันนั้นมัน
ปลาอะไรไปเราใส่อ้อมน้อง
บ่ทันได้อยากโดดลงดอก
โดดเลยนะจ๊ะ
อันนี้ทึกอันนี้นะถือบ่จัก ทึก
เบิ่งเบิ่งทึกทึก
ทึก ทึกทึกทึกเบิ่ง
แม่นบ่
แม่นบ่
บ่ถือโอ้
เอามันหลุดไปจากอันนี้มันเกาะไปนะ
เออ
เอี้ยนน่ะบ่หลุดแต่เก่า
เออ
อิหยังซะ
เอาปลากินจ้ะ
ยังกิน
มันก็สิดึงไปจากกัน
อิหยังจมอิหยังจึกดึงบ่
ดึงละปลาดิ่น วายเอี้ยน
เอียนเอานี้
วาย
โอ้ย
ว้าย
โอ้บ่ได้เห็นนะทุกคน
ตกใจอะ
อืม
เออ
เออเอี้ยนกินเนาะ ใส่น่ะได้ใส่ของนะ
พดมาได้เลย
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
ปลดบ่ได้เอี้ยนนะต้องใส่เอาเบ็ดมาเลย
ฮะ เอ้า
มันกินเลิก
เออ
เอาใส่ของบ่
เดี๋ยวง่ายตัวนั้นมา
คือเอาใส่เบ็ดมา
ถือเอาถือเอาเลยเหรอ
คือเอาไปนะ
อิหยังให้กินเบ็ดนะ
เสียงดังจบจบ
ใส่ตมอยู่ นั่นติ
ทิ้งอยู่เลย
นี่นี่
ทิ้งบ่ทิ้งตกขวา
ขี้ดินตกที่ลอยเหยียบขี้ตม
เดี๋ยวเบ็ดเบ็ดเราจะเอาเบ็ด
กินให้ พี่น้องเอาเบ็ดมาใส่ใหม่อีกตัวนั้นน่ะถือเอี่ยนแล้วออกไป สามหลังเอ้ยสองหลังสองหลังละถือเอี่ยนหลังที่สามเนี่ยเอามาใส่บอลเก่าอีก เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันว่าสิถึงอีกบ่เนาะ แต่ว่าบางเทื่ออาจสิได้ไปยามมื้อเช้าด้วยได้ยาม เพราะว่ายามหัวแลงเขายาม ดึกไปแล้วก็เมื่อนอน ก็เลยได้เมื่ออยู่คนละบ้านเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งหลังแถวนี้มันมักถือเอี่ยน
เราก็ดึงไปด้วย
ดึงอยู่ ตัวนี้ก็ดึงไปทางข้างถึกแน่นอนหลังนี้ก็
ทึก อู
ว้า
้
ว ว้าคือหมานแท้บ่ ร้อยได้หาตัวเลย
เปื่อย
เฮ้ยเป็นยันงู
ตกใจ มันมันจะไป
นี่คืองูเนาะ
มันจะคืองูนี่
บ่ก็ยัง
ออก
เอานี่ออกเนาะ
มันดีดนั่นจะคืองูบ่ก็ยัง
ว่าออกไปยังไง อีร้อยยันบ่
บ่ธรรมดาอย่าง
จะออก ธรรมดาอยู่ดอกนะเอี่ยนยานเนี่ยนะหลังเนี่ยก็ถือแล้วออกไปแล้วนะเอี่ยน มันเอาใส่โตก็ได้เออตัวนี้ก็ถือ ตัวนี้อ่ะ ระวังงูด้วยมือก็แปลอย่างนี้ หลังนี้ได้ถือไหมเจ้า
จึกไปจ้ะ
ตั้งว่าใส่เอี่ยนนี่เนาะ
ปิ่นไปทางหุ่นเลย
ถือไปจากหลังนี่นะถือถือถือแน่นอน
จึก
ฮะ
จึกแน่นอนคือตัวนั้นนะ
ถือแน่นอนคันหนักๆนั่นนี่
ที่ทำอิฐเป็นยังไงเนาะ
เออ
จะเบิ่งดู ของ
บ่ถือพี่น้อง
อืม
เอ้ยถือคือเก่า
น่ะถือ
เอี่ยนยังคือหลายแต่บ่
ป้าเด่นแต่คุณล่าง
ว้าถือจนเนาะ แต่หกโตแล้วเดี๋ยวนี้
เบื่อ
อืม
ใหญ่ตัวอื่นไม่ได้
คือมันจะบ่ครบมือค่ะบ่
บอกครบ เย็นครบดอก
อือพี่น้อง ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตัวที่หก
งก
โคตรอีหลีเอียนนะไป
ยังยังด้วย
ตัวนั้นเลยบ่ถึกเลย
สูงผดลดต่ำ
เอาไปใส่บนนั้นอะ เอาไปใส่บนมันถึกเอียน เอียนหลายเลยนะขังพันพันพายนี่ ถึกจน อันน่ะ หลายเลย ผู้ใดมักกินเอียนมาใส่เอาพี่น้อง ลองยัง มืดแท้
เขาหน้า
คิดว่าเป็น
เดินบังกล่องเดินมืดเนาะ
อืม
หลังนี้ทึกอุ้ย
ยังนี่
อุ้ย
เอียน แป้นมันมุนหม่อนอยู่
ยังอะนะ อุ้ย
กำลังกิน ยังก็หลายค่ะบ่
นี่คืองูเนาะนี่คืองูลอย
มันเป็นงูสิ
โอ้ย
บ่เอียนเอียนถืออึด
เอียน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 อู้
อ้า
เจ็ดโต ว้า
อ๋อติดรัว
ส่งมาใส่เบ็ดเอียนดิ
มื้ออื่นจะเป็นที่มันบ่
จังหวะขั้นแม่นว่าใส่หลายๆก็เป็นสิบเอียนมันครบมือมันครบอยู่
ๆครบติบ่ครบติเอียน
คือหลายเลยบ่พี่น้อง ถือจนเกือบคู่ล่าง อีลอยกินอยู่เอียน
อืมก็ทำให้กูได้กินไป
กินบ่ได้เนาะคลำ
แล้วก็พยายาม
ต้องได้แบ่งให้พี่น้องน้ำเด่น
ถ้าลุงกินก็ว่าอยากให้เขากิน
ใส่ที่ตักโลหนึ่งนะ
ได้
ได้นะเออ
หกเจ็ดโตแล้ว
อีในขังต้นนั้นกระทึกใจ
ไม่เลยนะใช่
อันนี้เราบ่ถือเพราะว่าใส่เบ็ดปลาตัวนี้
ปีแล้วนี่จึกสิได้เย็นไง
ตัวนี้ถือยันยังง่ายไปแล้วเนี่ย เอ้าปีนี้ยังก็บ่กิน
มันแปลผมจะ
เลือกไว้หันไปบนนั้น
ไว้หันบอลทิดเอียนบ่
บ่ไหวบนบน เออนั่น
ปลาเอียนน่ะนะ สลอยบ่ได้กินเอียนหักจับได้อยู่ติดอย
อืม
เป็นยังไงเนาะ โคเด้อเอียน
นอน
เจ้าถึงนะ
แปลนเนาะ
ตัวนี้ก็ดึงไปเลย
ดึงไปบ่ เอาแม่น
อืมอืม
เอียนคือหลาย อุ้ยกับปลามันเอียนบ่
ตัวนี้
ถือเรียบร้อย
ตัวนี้
ถือตัวนี้
เอ้า
เอ้าถือแล้ว
ถึงแล้ว
เบิ่งได้ไปนะ
อ่าถึง
ตัวนี้ล่ะ
อยู่
อืมคือหลายแต่บ่ แปดตัว
จุงยาง
มีโอกาสหอดทิป
ยังบ่ตะละยามเบิด
ยอม
มาหน่อยหนังเบิ่งอยู่
มอน
แม่ถือหยังสิวะ
มันนี่นะนี่ ของกันนี่
อันนี้บ่สิ
มาหน่อยแนมเบิ่ง ยังยังลูกยังนะ ยังเด้
โอ้ยยังมีมาสิค่ะ
เยอะ
คือนี่
บ่ถืออันมันบ่หกมันบ่ได้ถือละเอียดมันอยู่บนหกเนาะ อู้ยมันคือถือหลายละเอียด
ง่ายไปรถตอนนี้ง่ายไป
อีหยังสลอย บ่แม่นสิ นอนถึง บ่ได้ยามอีกเลย ไปใส่เอียน
ไม่ใช่เอียน
พ่อแล้วมั้งเอียน
เอาเมื่อ
มันคือหลายเลยพี่น้อง ไม่ใช่หอดโลหนึ่งแล้วนี้ จะใส่คำว่าพ่อแล้วว่าเอียน ใส่ใหญ่ใส่ใส่ไปโต๊ะทำกันเพิ่นเลยนะแป๊ะเนาะ
ใส่เดียวกันเลย
หกเป็นร้อยระวังด้วย เอาของมาใส่ยังเลย
นี่ตั้งเยี่ยมตั้ง
เยี่ยมแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมแป้งกับแป้งนี่
วิ่งงูเอ้ยกับปูกินมัน
เออ
ปูกินมันปูกินมัน นี่
พัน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 
ได้หลดมาเลยมันบ่หลดก็
แล้วก็ปูงามโคก มันกินเอี้ยน กระปูหนีบจนเหลือเต็มเลย
เอียนนะ
ป๊าดเอี่ยนจากตัวนี่นะ ย่านไปเลย <laughs> ใส่น้ำตื้นก็ยังถือเอี่ยน
แต่ตัวเนี้ยเขาก็สามอันนี้ก็สามเป็นหก
หกอยู่เฮือนสามเก้า
เก้าจอด ที่หอดสิบตัวแล้ว
เอามาล้างเดียวนะ
ข้างหลังนี่ก็ดึงไปอีก
เอามันจะดึงไปอีก
มันเอียนเดี๋ยวทั้งเลย
เอียนอยู่ปะจ๊ะ เอียนเอียนดิ ยี่บอกนะว่าเอียน
อ๋อ
โมแมน เอียน บ่แม่นนี่บอกนะว่าห้องเขาบอกก็ก็คือเอียนเบิดแล้วแปะยังยังอยู่เบ็ดนะ
ยินเสียงรถเข้ามาอยู่เลย รถมาอยู่เฮือนสิได้
แม่น
มาบ่จ๊ะ มายามอยู่บ่จ๊ะ ย้ายออกแล้ว ไปย้ายจากคนละ
จะถือในมีเอียนจนเบิ่งมันลอยน้ำ มันลอยน้ำ
ลอยก่อน ให้มันพักผ่อนก่อน เบิ่งเด้อพี่น้อง หกโต
ไม่ใช่กับสามเป็นเก่า
อยู่เฮือนอีกสามเก้า
อืม ย่างเด้
ซ้ำเก้าเลยเอียนนะตัว เห็นแต่หางพี่น้อง มันดึงคันเบ็ดอยู่เบิ่งและสิดึงบ่
อื
โอ
ม้
ย
ตื่นเด้คืองูเนาะ
ป้าเบ็ดบ่กอได้นี่
อืม
สิบ โตแล้ว สิบโตแล้ว เงียบกัน อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยัง
ยังคนไปมาด้วยคนเลย
ยัง ตื่นเด้
อีหยังบ่
อุ
ว้
เอียน้โอ้
ยตื่นเด้ตัวใหญ่เลย
าตัวใหญ่
ยตัวใหญ่ตัวนี้
ใหญ่กว่างู
สิบเอ็ดโต
อ้ายอยู่
มาเลย
หายใจ
นั่นนี่
มาเลย สลัดโดดโดด คนเดินมาเลยกันดิ
ตกบดตกใจ
ตกใจ
บอกจะมาถือเธอสลอยตกเบิด
ใช้เบ็ดถึง
ว้ายมียาแต่มันดีด
สลอย
ในขังประวัติศาสตร์พี่น้องถือว่าได้ร้ายที่สุดเลย มันก็ดีดนะพี่วะ อันนี้ก็ถืออีกไว้จักหน่อย
อย่านะพออะไร
จึกอีได้หาปิ่นไปแล้วเนาะ
เอาปลาก็ได้
ปิ่นไปอยู่
โอ้
สิบสอง เริ่มสิร้อนละเลยเดี๋ยวเบอร์เศร้าตื่นเต้นละร้อย
ยาน
อยากเอียน เป็ดเขาเล่นถือหล่นนี่นะ ถ่ายดูเป็น ถ่ายมาดู ไม่อยากเห็นหู ถือหล่นนี่นะ โอ
อุ้ย
้
ไม่ก่อนไม่ก็ได้
ป้าตัวนี้ตายแล้ว
ตายบ่ อ่า
สิบสาม เนาะ ที่กระโดดใช่ไหม
พ่อกูบ่ได้บ่
พอกูบนบนนั้นอันนี้กูเอาไปเป็นพ่อละเอียด สิบสามตัว
เอาตัวนี้ก็ดึงอีกแล้ว
ทึกตัวนี้ก็ทึก
โอ้
ใช่
ว้า
อ่า
สี่ โจ้ย ไปกูไว้นะเบ็ดแต่พ่อละเอียด
รัวๆเลย
สี่ตัว
เบิดแล้ว
เบ็ดละเบ็ดเบ็ดทาง
ยังยังเลย ข้างหลังยังเบิดเลย
ใจยางก่อนดูเวียนหุ่ง
เห็นข้างหลังตรงนี้
ป่าที่กระโดด สี่ตัวละ พอแล้ว
ต้องใส่ต้องตามดอก
ยังกะยังนะบ่ใส่บ่ตามมันดอก พอแล้วพี่น้องเลย โพดอันนี้มีแต่เอียน มันคือหลายแต่บอกบ่มีไผมาใส่จักเทื่อเลยเบ็ดในครั้งแรก มันก็เลยหลาย แต่ก็หลายโพด
อ่ะตัวนี้มันดึง
ตัวนี้ก็บ่แม่นดึงเลยบ่นี่
ฮะ
ดึงเด้อค่ะ
อย่าได้
ดึงเด้อนี่
พอแล้วนะ
พอแล้วนะนี่
โอ
โอ้
ยังคือหลายแท้เนาะปัง
คือหลายแท้เขาปล่อยไว้ได้เด้
ฮะ
ปล่อยไว้ได้มันกินเบ็ด
เออ
นี่อะไรแบบนี้
เจ็ดเคี้ยวลงเลย เยี่ยงไปดิยืนหูยันนี่
อย่าไปบัวเอา
พอแล้ว โอ้ยแหงเด้
ไปทางไหนยัง ก็ไปแล้ว
เอียนโอ้ย
เอ้า
อุ้ยปลา
ปลาเข็ง
โอเค
เค็ง
โอ้ยใครแน่
โอ้ ยไปถึงใช่
ก่อนเลยมาเลยก่อนเออถือฟ้าบัดนี้นะบ่เอาละเอียนครั้งแรกในชีวิตที่ว่าใส่เบ็ดเอี่ยนเราได้หลายที่สุดประมาณฮอดแล้วบ่จักโลปลายๆเนาะตอนนี้ก็หนักเลย
เห็นปลา สองโล
เนี่ยพี่น้องทั้งเบิดน่ะถือสิบห้าลังมีแต่เอี่ยนทั้งนั้นเลยล่ะทุกคนถือปลาลังเดียว ถ้าเป็นอิหยังที่ว่าขนลุกแฮงถามว่าดีใจบ่ตอนนี้นะช็อก จนบอกว่าสาธุพอแล้วเด้อเอี่ยนเฮาสิไปเก็บเบ็ดตามอิดลัดว่าสิไปยามยามมื้อเช้าแต่ว่าลัดว่าสิบ่ยามดอกเพราะว่ามันสิถือเบ็ดไปเรื่อยๆนั่นไปเนาะเฮาก็เลยสิกู้ยามกลางคืนซะเก็บเอาเบ็ดก่อนเพราะว่าบ่ใส่ต่อคันใส่ต่อนี่มื้ออื่นเช้านี่ก็มีหวังได้ประมาณสิบปลายเนาะไปเนาะ ถ้าแม่นว่าใส่แบบหลายส่ำเก่านะหลายเอี่ยนนะยอมย้านพร้อม ปลาถ้าถูกปลาให้ได้ไหมปลา
ปลาบ่
ไปไหมไปไหมปลาปลา
ปลา ปลาปลา
ปลาปลาปลา
โอ้ยบ่ถึกหยังกับใครเนี่ยใครก็ถึกเอี่ยน <laughs> ย้านเอี่ยนแหละพี่น้องมันหลายโพด
หากบ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้เนาะเอียนนั่นน่ะ
สิบห้าโต
หลายอีหลีหรอ
เบิดละเป็ดพันมันวะ
คิดแต่ปลาเลย
บ่แม่นเขียดเขียว
นั่น
เอายังยังอยู่ถือเด้อนี่นะถือเอี่ยนเด้อนี่นะ
ถือยังไง
บ่ถือแค่นี้บ่ต้องถือหยังเด้อเออแค่นี้
จนอวยพรบ่ให้ถือ
พอละเอียนหลายโพดพี่น้องเลย อ้าที่ บ่เคยใส่เอี่ยนสึกหลายเท่านี้จักเทื่อเลย ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
ครั้งแรกลอยมันก็ถืออหลีเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตเลย ถือเอี่ยนหลายที่สุดในโลก ป้า สิบห้าโต ยอม เบ็ดเข้าหลายส่ำใดนี่นะ เบิดละ
สองสี่
เก็บเบ็ดให้บอกเกาะเก็บเฮาเบ็ดเฮาเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสาม
อย่าบอกนะร้อยร้อนดิอันนี้ก็ถือไปจังในพี่น้องเราเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ย
โอ้ย บ่ได้ทุกคนน้องค่ะนะ
สิบหกโต
มีแต่ต้นผักกันนั้นเนาะ
ถืออีละร้อย นี่นะ
น้องเอียนซื่น
จนได้กู้เบ็ดกลางคืนพี่น้องเลยมันถือหลายนะ จนให้สลอยเอาเมื่อไหว ล้างได้ร้อนมันจะถือได้นี่ อันนี้ข้างย่างวนไปวนมานี่ก็ถือเลยนี่ ถ้าบ่ถือก็บ่มีแนวกินอีกแล้วเบ็ดนะบ่ร้อนมีขี้กระเดือนนี่ หลัดเป็นคนเก็บเบ็ดสลอยเป็นคนถือเอี่ยนไม่ใส่ของบ่ได้หรอกพี่น้อง
เออติงอะไร
อุ้ยอุ้ยถึงแล้ว
อุ้ย
อุ้ยลอยดูดูดูดาวเลย
อุ้ย ถือบ่
ว้าตัวนี้ใหญ่
ว้าวตัวใหญ่เลย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้บักใหญ่
ว้าว
อ่า
ตัวนี้ถืออุ้ยใหญ่กว่าหมู่เลยตัวนี้นะป้าเบ็ดจนกงเลยพี่น้องเสือลอยถือน้าสิเก็บเป็ดอ้อตัวใหญ่ดีตัวนี้
ทำเบ็ดสิพักวะ
หากระถือของใด
ทำเบ็ดสิพักวะ
บ่บ่ฮัก
แค่ละอย่างไปอันตามวงใดเนาะไปกูเบ็ดซุ่มนะมาบ่ได้หึงปานใด
โอ้ใครเนี่ยบ่ถือกับบ่หลอนพี่น้องแสดงว่ามันบ่มีอันแนวอื่นกินนอกจากเอี่ยนปลาเนาะบ่ค่อยหลายเท่าปีกายนี่
ปลาอยู่เป็นปลา
ปลาก็อยู่แปนอยู่บ่อนน้ำโล่งๆ
มีปลาตัวหนึ่ง
อยากกินหลายเดี๋ยวสิถอกนะกินให้กินเบิ่งถอกมันกระเดือนถอกมาให้เอี่ยนไปเมื่อกันเฮาร้อยพอเลยพอกันอยู่เพื่อนผู้พี่น้องไปโอ้ยมานนี่ล้อมื้อนี้นะมานจนจนพอ
มันจนคอ
เจ้านะ อยากได้อยู่วันนี้จนคำว่าพ่อนะมีแล้ว
สองหอบ
เกินค่ะ
สองหอบพอเลยเนาะ
พยายามมันไว้ละสองได้สามเนาะเทื่อหนึ่งเอามาไว้เทื่อที่สองมายามแล้วก็เทื่อที่สามหึ
หือเลย
พอเลยเทื่อที่สามเลยเดี๋ยวเอียนกับสองตัวเลยปักสอง
ก็
สี่
แปดตัว
หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบแปดหลัง
แปดตัว
สิบเจ็ดตัวเอียนแต่ว่าเก่งตัวนี้ก็จะเป็นสิบแปดเอาวันนี้แหละอุ้ยย่านพี่น้องพอกันมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวจะไปจะสิไปเฮ็ดหยังแบ่งพี่น้องบ่แต่ว่าคันผู้เจ้าอันมักเขาเจ้ามาขายก็ขายแต่ว่าเฮาจักเดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งมื้อนี้ขอไปนอนก่อนย้านเอียน